เก็บใบพักเหียกเจ้า
ทุกท่านนะครับ
ยายทอง
ทุกหลังคาเรือนนะครับ
แม่อึบ
เข้าร่วมประชุม เพื่อจะปรึกษาหารือ
น้ำก็ไหลดินก็ไหล นี่เห็นน้อยกับดอกไม้ออกนี่นะ
แต่งสวน
ใต้น้ำอยู่
อืม
ก็ได้ถามแม่ไหมใส่เสื้ออย่างโมโห แต่จ้ามันเจอมันห้อนนะเก็บเนาะ
อืม อืม
เดินไกล
อยู่ในมุมของตัวเอง บ่ต้องเยอะ มีบ้านอยู่หลังเดียวเจ้า มีพ่อ มีแม่ มีครอบครัว ก็พอเพียงแล้ว ตุลง นี่ สวนหน้าบ้านยายทองจ้า สวนบ้านยายทองค่ะ ค่ะ สวนดอกไม้หน้าบ้านยายทองค่ะ อย่างที่เห็นนะจ๊ะ จะมีต้นนี่ค่ะ ต้นอย่างก็แม่ เล็บมือนางงามๆเจ้า เอาเก็บไปวัดได้ นี่นะ เล็บมือนาง
ฟองชมพูกับแม่นเล็กมันนะ
เออ นี่ค่ะ
ฟองชมพูฟองชมพู
ต้นไม้ เล็บมือนางค่ะ ตอนนี้เมื่อกี้ยายทองกำลังปลูกต้นอะไรนะ สร้อยสายเพชรอีก นี่สายสายเพชร แล้วก็มีเก้าอะไรอย่างตอนนี้หงอนไก่จ้าหงอนไก่หงอนไก่จ้ะ หงอนไก่ก็สวย หงอนไก่ก็สวย
เนี่ยไว้พา จิบมันโคพาพ่อพาแม่มันโคมาแอว
อืม อืม อืมอืม
พาลูกพาหลานมา มันชอบ
ค่ะ มีต้นต้นทองอุไรหน้าบ้านยายทองเจ้าอืมหน้าบ้านยายทองตอนนี้
คุณเอคุณเอมันบ่สู้แดดง่ายๆไปทางไหน
งามละ เก้าไหน
คุณเอเลี้ยงดอกเลี้ยงปลาลีเอาเฮือ
อ๋อ เรื่องเรื่องอืม นะคะ ยายทองมีความสุขไหมคะ สุขเล็กๆนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่เป็นว่าดอกนี่ดอกนี่เดี๋ยวนะ มันคือเจ้าดอกอย่างนี้
เนี่ย
นี่โกศล
เนี่ยเนี่ยปลาลีเอาเฮือเนี่ยมันจะตายเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ดอกไม้สวนยายทองค่ะ
เนี่ยพ่อหนูเลี้ยวล่ำนี่ เนี่ย
นี่ค่ะต้นมะม่วงก็ออกนะออก
เหยียบเหยียบเป็นดอกแล้วทีนี้
เนี่ยค่ะ จะเป็นดอกแล้วค่ะต้นมะม่วง มะม่วงจะเป็นดอกแล้วเจ้า
นี่แม่ฮดเอาเจี้ยมันนี่นี่
นี่เจ้านี่เจ้า
เนี่ยแม่ฮดเอาเจี้ยมันเพราะว่าเจี้ยมันเป็นจ่อดี
อืม อ๋อค่ะ
อันดอกมันเนี่ย
ความสุขเล็กๆของยายทองจะกับ ดอกเล็บมือนาง ดอกของไก่